เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นกับผมบุ๋มบุ๋มในเกม Roblox Map Creatures of Sonaria วันนี้ก็จะมารับบทเป็นเจ้า Sochuri นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสัตว์กินเนื้อ Sochuri เนี่ยเป็นค้างคาวนะครับที่เหมือนกับไวเวิร์น ด้วยความสามารถพิเศษในการยึดเกาะผนังนะครับ Sochuri เนี่ยสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งและก็รักษาเลือดได้ พวกมันมองกลางคืนได้ดีนะครับแล้วก็มี stat ที่สมดุลสุดๆแต่ว่าด้วยขนาดของมันนะครับทำให้มันเนี่ยไม่สามารถบินนานๆได้นะ ต่อมานะครับเรามาดูที่ stat นะ ตัวนี้เลือดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ damage สองร้อยเจ็ดสิบห้า speed เวลาเดิน สิบหก speed เวลาวิ่ง ห้าสิบแปดครับและก็ speed เวลาบิน ยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม การเติบโตนะครับอยู่ที่ สามสิบ นาทีอยู่ tier สาม ความสามารถนะครับก็ป้องกัน bleed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กัดติด bleed สอง ตัวนี้ก็จะมีความสามารถพิเศษนะครับเป็นท่า Fire Breath เป็นท่าพ่นไฟนะครับที่จะสร้าง damage หนึ่งจุดห้า ต่อวินาทีนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยถูกไฟเผานะแล้วก็ติดสถานะติดไฟนะ แล้วก็ตัวนี้ยังมี skill Wall Cling นะครับที่จะทำให้มันสามารถเกาะตามกำแพงฝาผนังที่เป็นมุมฉากได้นะครับโดยการพุ่งเข้าใส่นะ ก็ตัวนี้ก็มีประวัติเท่านี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลยครับว่าตัวเมียตัวผู้แตกต่างกันยังไง โอเคตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับ สำหรับตัวผู้ก็จะมีนอบนจมูกนะฮะที่เป็นเขาขึ้นมา ส่วนตัวเมียครับจะมีหนามที่ตรงด้านหลังนะ ตรงต้นขาด้านหลัง อ่าเดี๋ยวผมหันตัวเมียให้ดูนะครับ ตรงบั้นท้ายเนี่ยจะเป็นหนามสีขาวอ่ะตรงนั้นเลย ผมก็จะเลือกตัวผู้แล้วกันนะครับเพราะผมชอบให้มันมีเขาตรงจมูกนะ แล้วก็สีเราแต่งไว้แล้ว นี่ เท่ไหมล่ะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ Let's go สนับสนุนโดย ARC SHOP เพจและเว็บไซต์ผู้ให้บริการเติม Robux ของแท้ราคาถูก อีกทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมออนไลน์และบัตรเติมเกมต่างๆมากมาย สั่งซื้อง่ายได้ทันทีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ARC SHOP โอเคตอนแรกผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าน้องเป็น carnivore หรือว่าสัตว์กินเนื้อใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้องเป็น omnivore นะครับหรือสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์นะ วันนี้ก็จะมาฟาร์มนะครับแบบจริงจังเลยเอาชีวิตรอดนะครับ และเราต้องโตให้ได้นะ เพราะว่า ผมจะเล่นตัวนี้นะครับแบบเป็นฝูงกับเพื่อนนะ ตัวนี้ บินค่อนข้างไวนะครับ แต่ว่าบินได้แป๊บเดียวนะครับอย่างที่เขาบอกนะ มันตัวใหญ่เลยบินได้แป๊บเดียว เดี๋ยวเราไว้มารีวิวหน้าตาตอนเช้าดีกว่านะเพราะว่ามันมืด เห็นตัวบินฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปห่างก่อนแล้วกัน แล้วค่อยกลับมานะครับ หาจุดที่เราจะรีวิวได้ ตรงนั้นแล้วกัน บินไวมากอะตัวเนี้ย มีความ balance มากนะ เป็นตัวที่ผมอยากเล่นมานานแล้ว จริงๆผมเคยเล่นไว้แล้วก็ได้ Glimmer แล้วนะ ครั้งหนึ่งแล้วก็เอา Glimmer ไปแจกคน <laughs> แจกฟรีเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 Engineer Gaming คนทำเกมเหรอ ฮะ ฆ่าได้ไหม <laughs> เขาคือใคร เขาเป็นคนปรับปรุงเกมเหรอ คนหรือว่า เอ ไอ วะเนี่ย หรือว่ายังไง เฮ้ย เจอของแปลกว่ะ เดี๋ยวขอนั่งเล่นกับเขาแล้วกัน ฟังเพลงนะ มีเพลงฟังด้วย ผมอุ้มเขาได้ไหม ไม่ได้นะ กัดเลย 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 ไม่ได้ปะโจมตีก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ เพลง เพลงก็มันจริงๆ แบบไม่สนเพลงในเกมเลย จืดจืดจืด Engineer Gaming อ่ะ ไม่พูดอีกแล้วจบแล้ว <laughs> Engineer Gaming อ่ะ จืดจืดจืดเอาวะ พอแล้วไม่ได้ประโยชน์เลยกับไอ้นี่ เดี๋ยวค่อยกลับมาหาเขาแล้วกัน อยากให้มันกินได้อะตัวอะไรไม่รู้นะ ใครรู้บอกทีนะครับ อาจจะเป็นโมเดลที่ผู้พัฒนาเขาวางไว้เล่นๆหรือเปล่า อ่ามาดู Sochuri ตรงนี้โคตรแจ่มเลยอะโอ้โห ผมว่าผมแต่งสีมาก็สวยอยู่นะ เป็นมังกรแดงนะครับ ไวเวิร์น โคตรเท่อะนี่เวลากางปีกครับก็จะปีกค่อนข้างใหญ่ครับ นี่มันเป็นไวเวิร์นขนาดแท้เลยเนี่ย หน้าตาเหมือนกับไดโนเสาร์เลยนะ เหมือนกับลูกทีเร็กอะไรประมาณนั้น มาดูท่านั่งนะครับ อ่า ต่อมานะครับเป็นท่านอน อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้ก็วิ่งบนพื้นนะครับ ค่อนข้างไว ไวมากแต่รู้สึกบินไวกว่าครับ ท่าโจมตีนะครับเป็นการกัด แล้วก็สามารถพ่นไฟได้ครับ เมื่อเราโตแล้ว ตอนนี้ยังไม่สามารถพ่นได้ครับ ต่อมามาฟังเสียงร้อง เสียงร้องที่หนึ่ง เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม เสียงร้องที่สี่ โคตรเท่ ตัวนี้แบบผมชอบมากเลย โอเค ผมว่าเราลงไปกินอาหารดีกว่าครับ อยู่กับไอ้ Engineer Gaming จนหิวเนี่ย ดมกลิ่นนะ ตอนนี้ไม่ได้กลิ่นเลยเลย เราสามารถกินได้ทั้งพืชและสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่ตายแบบอดตายเด็ดขาดนะ มันเสียชื่อ เฮ้ย ตรงข้างล่างมีสัตว์ มีสัตว์เกิด ตัวอะไรไม่รู้แต่เราจะกินมัน ไฮว่างั้น มีคนไฮ โอ้วิ่งไวมาก วิ่งไวมาก ตามไป มันคือหนอน เฮ้ย ตรงนี้มีพืชนะ มีพืช มีพืช กินพืชเลย เรากินได้ เฮ้ย <laughs> คาบ ไปคาบเขาเฉยเลย เราจะกินพืช ไม่ได้จะกินแก น่าจะกินไม่ได้นะครับ พืชตอนนี้ ทำไมอ่ะ เฮ้ย มันจะ ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้บลีดเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่พร้อมว่ะ ผมต้องกินอาหารก่อนนะ ตรงนี้มีอาหารเจอแล้ว ผมต้องกินอาหารนะครับ ค่อยกลับไปสู้ได้ โอเค กินนะ อาหารต้องมาก่อน กินให้อิ่ม อ่า แล้วก็นอนพักแป๊บหนึ่ง มันบลีดนะครับ บลีดมันแรงกว่าเรานะ ผมว่าแล้วตัวมันใหญ่ด้วย ถ้าเราพ่นไฟใส่น่าจะได้นะ แต่ว่าเรายังไม่โตอ่ะ พ่นยังไม่ได้เลย บินโฉบได้ไหม ไปไหนแล้ววะ มันอยู่ไหน ไอ้เจ้าบ้านั่น ไอ้เจ้ากระบองเพชรนั่น น่าจะไปแล้วหรือเปล่านะครับ มีเนื้อด้านล่าง ไปไหนแล้ววะ มีคนร้องอิดอิด ตัวอะไรร้อง ร้องอยู่แถวนี้ โอ้ มีตัวบินด้านบนด้วยนะ นี่คือตัวอะไรด้านล่างเนี่ย โอ้ มีตัวใหญ่ จิบิ จิบิ นี่ไงไอตัวที่มันกัดเราใช่ไหม ตัวที่มันกัดเราอยู่แถวนี้แหละ ผมหาไม่เจอแล้ว โอเค เราไปฟาร์มก่อนแล้วกัน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ค่อยว่ากัน ค่อยคิดบัญชีกันทีหลัง ผมก็จะฟาร์มตัวนี้ไว้นะครับ part นี้ฟาร์มคนเดียวก่อนนะ แต่ part หน้าเนี่ย ผมจะเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ทำเป็นฝูงนะ น่าจะสนุก โอเค เดี๋ยวเราลงไปกินน้ำดีกว่า เฮ้ย การบินของมันนี่ไม่ได้แย่นะ เห็นว่าบินได้แป๊บเดียวนี่ ผมว่าบินดีกว่า ไอตัวนั้นอีกนะ ทุชโอบายาวาเนี่ย ตัวนี้บินโอเคอยู่นะ ไปอะ กลับไปหา Engineer Gaming ดีกว่า <laughs> เขาคือเพื่อนคนเดียวของเราเนี่ย คนในเซิร์ฟตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ มีคนไทยไหมเอ่ย มีแต่ต่างชาตินะ แต่เซิร์ฟค่อนข้างลื่น โอ้โห ผมว่าจะกลับมาหา Engineer Gaming แต่ว่ามันหิวแล้วอะหมอกมานะครับ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ my god มืด ขอพักก่อนแล้วกัน มันมืดจริงๆ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ๋อ โอเค เรามองเห็นละ Engineer Gaming ตลกมันวะ มันยังอยู่ไหมเนี่ย Engineer Gaming น่าจะยังอยู่ เอ้อ โอ้โห เราเป็น เป็นไวทีนแล้วนะครับ อ่ะ จะได้รีวิวตรงนี้เลย คืนนี้ขอนอนกับ Engineer Gaming อีกสักคืนนะ มันก็ยังฟังเพลงอยู่นะ <laughs> เออ กก กกไข่นะ กก Engineer Gaming ใครที่แบบเหงาๆนะ อยากฟังเพลงก็มาฟังเพลงกับมันได้นะ รับรองเปิดประสาทแน่ เปิดแต่เพลงเดิม โอเค ตรงนี้ชัดมากอะหน้าตาของเรานะครับ ก็ตอนนี้เปลี่ยนแปลงนะ มีเหมือนกับ เหมือนหัวไทรเซราทอปเลยนะ เป็น อ่า เป็นแผงขึ้นมา เท่มากๆเลย หน้าตาก็ยังคงเดิมนะครับ สีสันก็มีสีขาวแซมขึ้นมานะครับ ที่เราแต่งไว้ ปีกก็กว้างขึ้นนะครับ ตัวใหญ่ขึ้น มาฟังเสียงร้องนะ เสียงร้องที่หนึ่ง เหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับ เสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม เสียงร้องที่สี่ ประมาณนี้นะครับ ถึงเวลาที่เราจะไปกินอาหาร <laughs> ด้านล่างมีอาหารเลย ไม่ต้องไปไกลนะตัวนี้ โตมาได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เฮ้ย มีตัวบินมาอีกตัวนะ ใจเย็นไว้ก่อน เออ เมื่อกี้ผมลืมกด skill ให้ดูอะ ผมไม่รู้ว่ามันพ่นไฟได้ยังไง เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวลองอะ ถ้าพ่นไฟได้นี่แจ่มเลย โอเค กด C ยังไม่ได้นะครับ ไม่สามารถพ่นได้แน่ต้องให้อดัลก่อนนะ ไปกินน้ำดีกว่านะฮะ ด้านบนตรงนี้ เป็นยังไง มีตัวซากุระนะตัวนี้ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเลย โอเค ฮึบ กินน้ำ อาหารเหมือนจะหาง่ายขึ้นนะ หรือว่าผมเล่นตัวบินไม่รู้มันถึงเห็นง่าย มืดอีกแล้ว <laughs> มืดโคตรไว เออ โอเค เราเป็นอดัลเรียบร้อยนะ แต่ว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ก็ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะเป็นกลิมเมอร์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นไปก่อนนะ หน้าตาก็เปลี่ยนแปลงนะครับ มีเขา เมื่อกี้ผมเห็นซาด้านหลังอะ เห็นซาด้านหลังตรงเนี้ย บินไปไหนแล้ววะ ต้องระวังไว้อะแต่เราบินไวกว่ามันไม่ต้องห่วงนะซามันค่อนข้างช้าอึดอัด เราสามารถพ่นไฟได้ยัง นี่พ่นได้แล้วนะครับแจ่มมาก ก็รอให้โตครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะรีวิวอีกรอบนะครับหน้าตาเสียงร้องนะครับว่าตอนกลางคืนมันมืดนะ กลับไปหาเจ้า Engineer Gaming อีก <laughs> อีกรอบ เบื่อหน้ามันเหลือเกินแต่ก็ต้องกลับมานะมันปลอดภัยแล้วก็ตรงนี้มันสว่างรีวิวชัดเจน โอเคเช้าแล้วนะครับเรามารีวิวหน้าตาของมันดีกว่านะ ตัวนี้ก็เป็น Sochuri ที่โตเต็มที่แล้วนะครับ มีเขาชัดเจนขึ้นมามีโหนกตรงจมูกขึ้นมานะครับ สวยงามมากๆอ่ะตอนนี้ยังไม่มีผมเหรอ ตอนแรกทำไมผมเห็นว่ามันมีผมวะ ตัวของมันก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เท่มากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงร้องนะครับเสียงร้องที่หนึ่ง เหมือนจะเป็นเสียงเดิมนะเสียงร้องที่สอง เสียงร้องที่สาม และก็เสียงร้องที่สี่ เหมือนจะเสียงเดิมทุกอย่างนะ ผมว่ามันจะมีผมตอนที่เป็นอดัลหรือเปล่าวะ ทำไมตอนผมเลือกตัวมีผมวะ <laughs> หรือว่าผมจะหัวโล้น และก็เขาบอกว่าบางตัวนะครับมันจะมีหางเป็นหนามนะ ตอนนี้หางเรายังไม่เป็นหนามเลย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราลงไปกินอาหารก่อนนะ เห็นซาแถวนี้ มันแอบแถวนี้เหรอวะตอนแรกผมเห็นนะเมื่อวาน เมื่อวานในเกมนะ กินอาหารนะครับ กินเข้าไปลูก เราใกล้ที่จะได้รู้แล้วนะครับว่าจะเป็น Glimmer หรือเปล่านะครับ ไอตัว Glimmer เราก็ไม่ได้เก็บไว้เอาไปให้คนอื่น เดี๋ยวเรากลับไปดมกลิ่นตรงที่เราเห็นซาล่าสุดดีกว่านะ เขาไปออกหรือไงไม่รู้เหมือนกันนะ เราเห็นมันล่าสุดตรงเนี้ย แล้วมันก็บินลงไปแถวนี้นะครับ ฟุตฟิต ไม่มีกลิ่นนะ แสดงว่าไม่อยู่แล้วนะครับน่าจะออกไปแล้วมั้ง ลองบินหาตัวอื่นนะครับในป่านี้เป็นยังไง เซิร์ฟนอกผมว่าน่าอยู่ในป่านี้น่าจะมีนะ สามารถเกาะต้นไม้ได้ไหม อยากลองว่ะ ชึบ ไม่เกาะ ตามต้นไม้นี่ไม่เกาะใช่ไหมเกาะแต่ตามกำแพง เลือกเกาะวะ เลือกเกาะมาก น้องแบบตอแหลมาก <laughs> โอเค ในป่านี้ไม่มีอาหารนะครับ คงต้องบินลงไปด้านล่างอ่ะ ตัวนี้ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาพ่นไฟเนี่ย มันจะทำให้คนที่โดนไฟของเราเนี่ยติดไฟ <laughs> ไฟลุกขึ้นตามตัวนะครับ แล้วมันจะเจ็บ แล้วก็คนมันสามารถแก้ได้ด้วยการวิ่งลงน้ำนะ โคตรสมจริง ตอนนี้ความหนาวเราลดลงมาห้านะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ความหนาวหมดไปแล้ว ตอนนี้จะเป็น Elder แล้ว เอ้ยไม่ใช่จะเป็น Adult แล้ว มารอลุ้นกันว่าจะเป็น Glimmer หรือเปล่า ดูซิแถวนี้ โอเคมาแล้วครับ ผมจะไม่เป็น Elder นะ ผมจะเป็น Adult ธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ผมไม่เป็น Glimmer ด้วยนะ แล้วก็ตัวละครผมนี่ไม่มีผมนะครับ แล้วก็หางไม่หนามนะ สงสัยจะเป็นแค่บางตัวนะครับที่มีผมแล้วก็หางหนามนะครับ เราก็เป็นตัวธรรมดาแหละ ไม่ได้เป็น Glimmer ไม่ได้หางหนามไม่มีผม แถวนี้มีอาหารไหม เหยื่อไม่มีครับ พืชก็ไม่มี เราต้องหาเหยื่อให้ได้วะ เฮ้ยผมเจอตัวหลบอยู่ข้างในฮะ มันต้องจัดวะ ตัวไม่ใหญ่มากนะ ตัวอะไรวะเนี่ย กำลังวิ่งหนี กำลังวิ่งหนี จะหนีฉันไปไหน กัดสี่ร้อยสองทีตายเลยเหรอ สุดยอดนะ โอเค กินเข้าไป สองคำหมดแล้ว หมดโคตรไวเลย สงสัยจะตัวเล็กอะกินไม่อิ่ม เฮ้ย มีตัวด้านล่างอีกตัว มีตัวด้านล่างอีกตัว เฮีย พ่นไฟไล่ พ่นไฟไล่ เฮีย จะไปไหน เฮีย พ่นไฟอัดเข้าไป ยังไม่ตายอีก ลงไปกัด นิ่ม นี่แน่เรียบร้อยอะ <laughs> ได้อาหารนะ สองคำหมดอีกแล้ว กินได้นิดเดียว เราต้องพักก่อนนะครับ โอเค รออาหารต่อไป หวังว่าจะมีอาหารจานโตมาแถวนี้ ด้านล่างมีสรรพสัตว์นะ กำลังวิ่งอยู่นะ ตัวอะไรบ้างวะเนี่ย กินได้ไหมอะ ลงไปดูหน่อยแล้วกัน ตัวใหญ่ไหม ถ้าตัวไม่ใหญ่ผมจะไม่ล่านะ แต่ตัวเล็กเกินไปอ่ะ ไปไหนละ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ อยู่ใต้ตีนเราเลย ไหนดูสิ ถ้าตัวเล็กผมจะไม่ล่า ก็ไม่เล็กนะ พ่นไฟอัดเข้าไปแล้ว เข้าไปห้าสิบห้าเข้าไปที่ห้าสิบห้า มันมาแล้วบิน แล้วก็จะพ่นไฟลงไป อย่า พ่นไฟตามตูดพ่นไฟตามตูด เป็นไงล่ะเฮ้ยเราเจ็บเองอันนี้เราเจ็บเอง โอเค รอฮะรอ มัน <laughs> เจ็บมันเจ็บ มันวิ่งลงน้ำใช่ไหม ว่าแล้วมันต้องลงน้ำไปดับไฟ ตามไปดูฮะ ตามไปดู อยู่ไหนแกอยู่ไหนมาฝั่งนี้งั้นเหรอ แกคิดว่าแกจะ รอดอย่างนั้นเหรอ เจ้าหมานินมังกร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  เข้าไปกัดเข้าไปกัดตูด จะตายไม่ตายจะตายไม่ตาย เออเอ้ย บินหนีบินหนี พ่นไฟอัดอีกรอบ ไฟไม่โดนว่ะ มันเจ็บมากมันเจ็บมากรอบนี้ ยา บินขึ้นอย่าให้มันตี ยาเอา ตอนนี้เราเหนื่อยอะเราเหนื่อย เราเหนื่อยมาก มันก็เจ็บมาก เอ้ยไอหมูป่าไอหมูป่า ตายเรียบร้อยฮะ เยี่ยม แล้วก็ ผมก็เพิ่งเล่นแล้วแบบได้ล่าจริงๆนะเล่นรอบแรกผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอ่ะ กินแต่ผัก รอบนี้ก็ได้ลองล่านะครับเดี๋ยวก็คงชินมือแล้วมั้งตอนนี้ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่อ่ะต้องสลับสับเปลี่ยนเวลาพ่นไฟก็ต้องใช้เมาส์ชี้ มันง่ายกว่า หยิบอาหารมาเนี่ย ไป เอาอาหารไปเก็บที่รัง ผมจะทำรังตรงไหนดีวะ แถวๆนี้เลยกันตรงถ้ำ โอ้แสงนี่แบบโคตรสวยอะ่ะ โอเคถ้ำตรงนี้น่าจะได้ ไว้หลบแดดหลบฝน ซ่อนอาหารไว้ มีคนบอก เค โอ เอส เคน เคนริวกำลัง เค โอ เอส อยากไปดูนะอยากไปแจม <laughs> ไปดูดีไหมเผื่อเจอ เดี๋ยวกินอาหารก่อนนะครับกินให้มันหมด ไป ไปดูหน่อยแล้วกันว่าใครที่ เค โอ เอส แถวนี้ก็ไม่มีกลิ่นแล้วเนี่ย ผมว่าน่าอยู่ฝั่งที่อยู่ใกล้น้ำอ่ะหรืออาจจะเป็นทะเลทรายอ่ะที่ เขาบ่นกันว่า เค โอ เอส อาหารโคตรเยอะ ตัวนี้มีกรามอสเฮ้ยน่าสนใจว่ะ สักหน่อยดีไหม พ่นไฟอัดกามอส พ่นไฟอัดเข้าไป เออ เป็นไงล่ะกลามอส ผมจะล่ากลามอส ไม่รู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่นะ <laughs> มันเจ็บ มันเจ็บ พวกนี้อย่าลงไปบวกนะ ค่อยๆพ่นใส่ ไม่รู้จะล่าได้หรือเปล่าครับ มันตัวใหญ่มากเลย แต่เหมือนกับว่ามันจะยังไม่โตเต็มที่มั้ง หวังว่ามันจะไม่ออกก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะตายอ่ะ ตอนนี้ไฟกำลังเผามันอยู่นะ ขณะที่มันอยู่บนบกนะ รอให้ไฟของเราได้กลับมาก่อนนะ เฮ้ยมันหายแล้วเหรอ โคตรแกร่งอ่ะ มันจะแกร่งเกินไปแล้ว ไปอะไปล่ามันต่อ จะไปไหนเจ้ากรามอส ยา ตามไปพ่นนะตามไปพ่น ยา ยา ติดคลีด้วย ติดคลีด้วยดอกนี้ เก็บชาร์จไว้เก็บชาร์จไว้ เฮ้ยมันเจ็บมากอะดูดิ เหมือนมันเจ็บมากอะ นั่งพักอะนั่งพัก ดูซิว่ามันจะทำยังไงอะจะแก้สถานการณ์ยังไง กลามอสก็มีปีกนะแต่บินไม่ได้ <laughs> เข้าไปนอนในพุ่มไม้ แกคิดจะไปนอนในพุ่มไม้อย่างนั้นเหรอกลามอส แกคิดว่าจะรอดจาก ไฟบรรลัยกันอย่างนั้นเหรอ burn เข้าไป baby burn โอเค ตอนนี้เหมือนมันจะมีแผลแล้ว ผมก็จะขึ้นไปเกาะตรงนี้ เพื่อดูมันนะ มันเดินแล้ว เหมือนเราปวดมันแล้วแบบยิงไม่เข้าอะ ไปอะ อย่าให้มันหนีไปได้ แกไปไหนละนี่ไง คิดจะหนีอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะหนีรอดอย่างนั้นเหรอ เรานี่ชั่วมาก เรานี่ชั่วมาก เราต้องล่ามันให้ได้ มันเข้าถ้ำว่ะ มันเข้าถ้ำว่ะ มันคิดว่ามันจะรอดในถ้ำ มารู้จักเราน้อยไปซะแล้ว ถ้ำมันก็มีทางเข้าหลายทางนะ เดี๋ยว ทำไมไม่มีทางทะลุไปตรงนั้นวะ มันต้องทางนี้สิ มาแล้ว เจ้ากรามอส ยา เฮ้ยมาแล้ว ไปไปไป เย่ ออกมาได้ออกมาได้ สับสนกับหน้าจอ มันดักหน้าปากทางอะ ยา เฮ้ยบินมาแล้วมันมาแล้วไปไปไป ยาตาย <laughs> ลากกรามอสได้เฉยเลย ตัวนี้บอกเลยว่าโหดมากๆเนี่ย เคยเห็นพี่ออสพี่ผมเล่นนะครับที่เล่นด้วยกันเนี่ยเขาเอาไปล่าไอตัวสามหัวซา แป๊บเดียวนะครับล่าได้เฉยเลย ผมถึงว่าตัวนี้มันโกงอะ โกงมาก ไม่สามารถกินได้นะ ทำไมอะ ผมล่าแล้วไม่กินไม่ได้อะ ซาร่าเนี่ย การล่าก็ใช้เวลาสักครู่สักพักหนึ่งนะในการล่าตัวตัวใหญ่นะ แต่ถ้าตัวนี้อยู่ด้วยกันหลายๆตัวนี่จะมีประสิทธิภาพมากอะล่าเป็นฝูงนี่ น่าจะโหดมากๆเลย กินไม่ได้เฉยเลยอะ ไม่นะ ดมกลิ่นนะ ก็มีกลิ่นเนื้ออยู่นะ ไม่น่าจะได้แล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นอะไรวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันขึ้นอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ผมต้องมาตรงนี้ แล้วก็ ยังไง อย่างเงี้ยเหรอ นี่กินได้ละ <laughs> โอ้โหต้องกายกรรมนิดนึง กินได้เหรอกินได้ โอเคหยิบซากไปได้ไหม หยิบมาทั้งดุ้นเลยไม่ได้เหรอ ไม่ได้ฮะมันคาบแค่อาหารไปนะ โอเคถ้างั้นก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอพักไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เราจะมาเล่นเป็นตัวนี้กันต่อใน part หน้า ก็สำหรับ part หน้านะครับเราจะเล่นกับเพื่อนนะแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่นะครับ
A moment in Wonderland, we're unified. I came with an empty hand, you're beautiful. A moment in Wonderland, we're unified.